ล็อตแรกมาแล้วครับผมเดี๋ยวจะนั่งกินนะฮะดูครับ
กินหมดนี่เลยเหรอ
จะเพิ่มอีก
เฮ้ยเอาว่ะ
เขาจะเป็นแบบพวกก๋วยเตี๋ยวต้มยำมีเส้นให้เลือกแต่ว่าผมสั่งเป็นบะหมี่แห้งกับบะหมี่ต้มยำน่าสนใจมากนะครับน่ากินแต่คนเยอะมากทุกคนนะก็ต่อแถวกันแบบวุ่นวายเลยครับ ผมว่ารสชาติโอเคนะ กินง่ายเลย
พี่ระวังเผ็ดนะพี่ซ้ำน้ำไปซ้ำน้ำมา
มันจะได้เข้มข้นเนี่ย ต้องบอกว่าตอนแรกผมไม่เข้าใจกฎที่นี่ผมไม่รู้ผมกินไอ้ล็อตแรกไปรออีกชาติกว่าเพราะว่าคนเยอะจริงๆหรือเราสั่งเลยไหม เอาอีก15ชามเอาโต๊ะนี้ที่วาง15ชาม แล้วก็เอาอีก15ชาม ตอนนี้กูง่วงนอนเลย
จานมันนานมาก จานสุดท้าย
โอ้โหใครอยากจะมากินนะครับก๋วยเตี๋ยวบัวไหลนะครับเทพรักษ์วัชรพลนะเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 4 โมงเย็นหยุดทุกวันจันทร์ลองติดตามไปเรื่อยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจริงๆอยากกินเยอะกว่านี้แหละถือว่าเอาแบบไม่ฝืนประมาณนี้ก็อิ่มแล้วสบายท้องไม่ทรมานด้วย นะ